เอาสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ FC เนาะก็รอดูรอดูนะครับ พี่น้องรอดูเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรครับทนวยนะครับ พี่น้อง FC นะทนวยอะไรครับ หัวพลาสติกนะครับ พี่น้อง FC
งอก
<laughs> คอยก็ได้ว่าหัวพลาสติก
ปลาหมอข้างดำ
บ่ว่าสิเป็นปลาเข็งข้างดำครับบัดนี้บ่ว่าสิเป็นปลารำหมาจานโซเชียลเนาะบ่พากันออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นหัวพลาสติกครับ แม่นหยังผมยังว่าเป็นหัวพลาสติกครับ มันเหลื่อมเด้ครับ <laughs> มันเหลื่อมเอา ขนคือบ่โป่งอะนะขอก็ว่าหัวพลาสติกครับพี่น้อง FC นะถ้าน้ำมันหมูเข้าไปเนี่ยโอ้ยถึกแดดบ่อยากพากเลยบ่อยากเว้าเลยครับพี่น้อง FC เหลื่อมอยู่เมาเมาอยู่เหรอครับ <laughs> ข่อยก็ได้ว่าเพิ่นใส่หมวกกันน็อกข่อยว่าบ่แม่นครับผม หัวเพิ่นได้ดีเด้อครับผมหัวเพิ่นครับผมนะ ผมเพิ่นก็บ่แพงหัวเพิ่นเนาะครับเนาะ <laughs> ว่าจะเกิดเลย โอ้คือสิสร้างกันคักกันแน่กับหัวเนาะ <laughs> หมอก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับนะอย่างนั้นอย่างนี้นะไหนบอกว่าทนายเก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะนะ
เลื่อนนัดได้ไม่ถือว่าเก่งหรอกเพิ่นว่า
<coughs> เลื่อนนัดได้ไม่ถือว่าเก่งดอกมันต้องผมนี่ชนะใสๆชนะเห็นนี่ผมเคย
เลื่อนนัดแล้วไม่
ทำงานมาแล้วนะ
ผ่าน
ขนาดผมก็ยังเลื่อนนัดไม่ผ่านเลย ผมบอกว่า ฝ่ายโจทก์บอกว่าจะมาทำไมศาลจะเลื่อนนัดแล้วผมก็หน้าแตกไปนะครับ <laughs> ผมก็อะไรครับ ผมว่าจะเอาอะไรครับนะ เอาหยังว่าใบหยังเนาะ
ใบรับรอง
ใบรับรองแพทย์ขึ้นไปอ้างศาลนะครับ <laughs> ว่าจะขอเลื่อนนัดครับนะแต่ศาลไม่ให้ครับศาลไม่ฟังครับนะ
ขอเลื่อนนัด
เพราะไม่มีการระบุนะครับ พี่น้อง FC นะว่าอะไรเลือดคงเลือดข้างในสมองนะครับเนาะ
รักษาไม่
ไม่มีระบุในการรักษาไงครับ พี่น้อง FC นะ เพราะเขาไม่ได้เชื่อง่ายๆนะครับศาลไคฟงนี่ครับนะ ท่านก็ใช้ดุลพินิจนะครับ ในการตัดสินของท่านนะคนบางคนนะครับ หวังจะไปเลื่อนนัดศาลครับพี่น้องหน้าแตกครับพี่น้อง FC นะครับ อันนี้แหละครับมันสอนบทเรียนมันไงครับนะ ถึงกับกระวนกระวายนะครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> แล้วนะครับ ขาหักก็คนละข้างอีกนะครับ ทีนี้ <laughs> โอ้สมองก็อะไรครับ โอ้สมองอะไรครับนะ เลือดข้างในสมอง
เลือดข้าง
อีหลีครับพี่น้อง FC นะ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับนะ ศาลไม่เชื่อครับศาลไคฟงไม่เชื่อครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับนะ
ยังบ่ชมเขาอยู่ว่าเขาเลื่อนนัดได้แต่ไปบอกว่าเลื่อนนัดได้ไม่ใช่ว่าทนายเก่งเพิ่นว่า
ยังโมส้มเขาอยู่เนาะบางคนกับบ่อยจะเก่งบ่เก่งครับเลื่อนนัดบ่ได้เขาศาลด่าหัวอีก
ขนาด เลื่อนนัดบ่ได้
<laughs> ศาลด่าหัวอีกนะครับพี่น้องเอฟซี คิดว่าจะเอาใบรับรองแพทย์ขึ้นไปเลื่อนนัดศาลบาดนี้ ว่าเลือดคั่งในสมอง ลูกความผมไม่สามารถมาศาลได้ ศาลก็ได้เบิ่งแล้วครับเนาะ มันไม่สมควร ดูแล้วมันไม่สามารถมาได้ ถ้าไม่มาศาลก็จะออกหมายจับ ก็อ้างว่าเขาไม่มีเงินเดินทางอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่มีการเปิดรับบริจงบริจาคมาแล้ว ว่าไม่มีเงินเดินทางนะ ถ้าไม่มีเงินเดินทางศาลจะมีรถไปรับ ถ้าไม่มาวันนี้ศาลก็จะออกหมายจับ มาจักมาได้จังไดครับบัดนี้ มาไวนะครับ มาได้เลยครับบาดนี้ <laughs> บางคนก็กระวนกระวายนะครับ ถึงกับนั่งไม่ติด เฮ้ย เอ็งถึงไหนแล้ววะ เร็วๆ เร็วๆ สิ เร็วๆ เร็วๆ ศาลให้เวลา 2 ชั่วโมงครับ <laughs> มาจากสาวอุดร <laughs> ในนิทานเรื่องนี้ครับผมนะ ศาลให้เวลา 2 ชั่วโมงครับผม <laughs> มาไวปานหยังครับผม มาไวปานหยังครับ โอ้ยครับ ท่านละท่านครับ บ่มา บ่มาบ่ได้ ไอ้ เอ็งถึงไหน เร็ว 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 ท่านรออยู่ เอ็งเร็วๆ หน่อยนะ เหยียบมิดเลย เหยียบมิดเลย <laughs> โอ้ มึงสิตายก่อนละเนาะ <laughs> โอ้ มันน่าขำนะครับ พี่น้องเอฟซี มันน่าขำจริงๆ นะ
เลื่อนไม่ได้
เลื่อนไม่ได้นะครับ มึงไม่มีศักยภาพพอไงครับ พี่น้องเอฟซี ปัญญาบ่ถึงครับ <laughs> นี่ฉันแน่ เอ็งจะมาทำไม พวกเอ็งจะมาทำไม นะ พูดกับแป พวกเอ็งจะมาทำไมนี่ จะเลื่อนนัดแล้ว จะเลื่อนนัดแล้ว เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย ตายแล้วเนาะ นี่แหละครับ พี่น้องเอฟซีนะ เป็นไรครับผมนะ ไม่ใช่ว่าข่าวสารเขาจะเชื่อนะทุกอย่างนะ นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะเชื่อทุกสิ่ง เฮ้ย บอกเขาด้วยนะ อย่าให้เขาไลฟ์สด <laughs> ย่านเสียหน้าครับ <laughs> ไม่กล้าบอกข่อยเด้ครับ ข่อยสิตบปากเอาแล้วครับ กูอยากไลฟ์ก็สิเป็นหยัง ไม่กล้าบอกกับข่อยเด้ครับ พี่น้องเอฟซีนะ ไม่กล้าพูดกับผมเด้ ไปเว้ากับหมอแปรครับบาดนี้ เฮ้ย บอกกันอย่าไปให้เขาไลฟ์สดนะ อายครับผม
พยานคอย
<laughs> นะ ไปเว้ากับพยานอีกในนิทานเรื่องนี้ครับ <laughs> กูหัวแต่บัด อ้าว สิมาเกี่ยวหยังกับการ ว่ากันอยากไลฟ์ก็สิเป็นหยังเนาะ ปากกับปากกัน โทรศัพท์กับโทรศัพท์กัน แม่นบ่ มึงสิมาห้ามกูหยัง กูไลฟ์สดเนาะ มึงอยากอายบ่ <laughs> อย่าให้เขาพูดนะ มันอยากอายครับพี่น้องเอฟซี <laughs> โอ้ มีแต่ความฮานะครับพี่น้อง เก่งคักเก่งแน่เนาะมึงเนาะ เก่งแท้เก่งว่าเนาะ <laughs> นะอยู่แล้วครับพี่น้องเอฟซีนะ ว้าย ลูบแต่หัวเหลื่อมครับบัดนี้ เหื่อแตกครับบัดนี้ เหื่อแตก เหื่อแตนออกครับบัดนี้ แอร์เย็นมหาเย็น เหื่อแตกออกครับ ศาลด่าหัวอีกครับบัดนี้ นั่งบ่ติดอีกครับบัดนี้นะ จำเลยมาถึงครับบัดนี้ ปิดประตูปึ๊บปั๊บ ประตูปิดบ่ได้ครับบัดนี้ <laughs> ลืมปิดประตู ออกมาปิดประตูเองบัดนี้ <laughs> ย่านข่อยได้ยิน <laughs> ข่อยได้ยินหมดครับนะ ในศาลไคฟงอะ ข่อยได้ยินหมด เขาด่าว่าซั่น <laughs> ข่อยหัวตายบัดไปนะครับ พี่น้องเอฟซี หัวตายบัดนะ ทีหลังอย่าทำแบบนี้นะ นะ ทีหลังติดคุกไม่รู้เรื่องนะ <laughs> นะ <coughs> ด่าถึงนะครับ ด่าถึงใครครับ ทนวยในนิทานเรื่องนี้ด้วย <laughs> นาลาตาตายครับวันนี้ นาลาตาตายไป นี่แหละครับพี่น้องเอฟซี ประตูสิแง้มบ่เด้ครับ ศาลไคฟงเนาะ ก็บ่ได้ปิดบ่หมดเด้นะ ประตูใหญ่นะ <laughs> ก็จะเรียกเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายไปเด้ เป็นฝ่ายไปถามฝ่ายนี่ก่อน ถามฝ่ายโจทก์ก่อน แล้วก็ฝ่ายโจทก์ออกมานั่งทางนอกเด้ บาดนี้นิทานเรื่องนี้ครับ ฝ่ายจำเลยเข้าไปครับ บาดนี้ ว้าย ฟาดใหญ่เลยครับ ด่าใหญ่เลยครับ บาดนี้ ว้าย ศาลให้ออกมาปิดประตูเลยครับ เพิ่นบักหัวเหลื่อมออกมาปิดก่อน <laughs> เหื่อแตกของเม็ดข้าวโพดครับ บัดนี้เบิ่งเอาครับ เม็ดข้าวโพดมันใหญ่มันน้อยส่ำใดครับ ว้าว ครับ บัดนี้ ลูบผมแน่ครับ บัดนี้ทั้งมันเหลื่อมแน่ ถืกแสงไฟแน่ครับ โอ้ย กองหอทาน้ำมันหมูครับ <laughs> เหลื่อมอยู่เมา เมาอยู่ครับบาดนี้ <laughs> ย่างนั่งก็บ่ติดครับบัดนี้ นี่แหละครับพี่น้องเอฟซีนะ เห็นมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขึ้นศาลก็หลายเทื่อแล้วครับพี่น้องเอฟซีนะ <laughs> โอ้ ขู่คนน่ะ ขู่จังเก่งจังเนาะ โอ้ย ก็บ่ได้ย้านจักเม็ดครับผมนะ บ่ได้คิดย้านจักเม็ดครับ <laughs> การขี้โม้ขี้คุยนะครับเนาะ คนบางคนนะครับนี่ ชนะใสๆ ชนะเห็นนะ จะฟ้องกลับอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> ยกมือถามศาลครับบัดนี้ ขออนุญาตเอามาไลฟ์สดได้ไหม ได้ ศาลเขาบอก เพิ่นสิว่ามันละเมิดอำนาจศาลอีกบัดนี้ <laughs> สิมีการขอโทษขอโพยกันนะ จะออกมาพูดให้เอฟซีฟังอะนะ เฮาก็ได้ยกมือถามนะครับ ขออนุญาตศาลเพิ่น ปัดสิว่าข่อยไปหมิ่นประมาท หมิ่นศาลอีกบาดนี้ โว้ย ตายแล้วเนาะ
ตกอีกแล้วฝน โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ ผมจะเข้าไปนะฮะ มิดจัด <laughs> สูน่ะเป็นควายเนาะ มันตั๋วเนาะ <laughs> โอ้ย ความฮานะครับ พี่น้อง ก็บ่อยากพากย์นะ ข่อยสิหัวดังกะย้านศาลเพิ่นฮ้ายใส่ข่อย <laughs> ข่อยย้านเพิ่นฮ้ายครับพี่น้องเอฟซี หัวดังก็บ่ได้ ค่อยเอา ค่อยหัวเอานะครับ <laughs> หัวในใจเอาครับผม <laughs> ย้านเพิ่นฮ้ายครับพี่น้อง มีหมดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ได้เจอ